อีกหนึ่งเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนี้นะคะเกิดขึ้นที่โกดังเก็บสินค้าบริษัท Universal Flexible Packaging จำกัดตำบลหนองชุมพลอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีไฟลุกไหม้โกดังเก็บสินค้าอย่างรุนแรงค่ะมีกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งออกมาจำนวนมากเห็นได้ชัดจากระยะไกลๆภายในโกดังนี้นะคะเก็บเม็ดพลาสติกสารเคมีบรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากพลาสติกซึ่งก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหน่วยกู้ภัยระดมกำลังรถดับเพลิงและรถดับสารเคมีกว่า15คันเข้าฉีดสกัดควบคุมเพลิงด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลหนองชุมพลคุณอานนท์จันทรโชติเปิดเผยนะคะว่าก่อนจะเกิดเหตุมีกลุ่มควันอยู่เพียงเล็กน้อยแต่ว่าโรงงานไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือก่อนที่หลังจากนั้นเพลิงก็จะลุกลามอย่างรวดเร็วเพราะว่าอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปภายในโกดังนั้นเป็นสถานที่เก็บบรรจุสารเคมีถุงพลาสติกนะคะซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีหลังจากใช้เวลาราว2ชั่วโมงสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้ค่ะด้านผู้จัดการฝ่ายบัญชีคุณสุรชัยเทียมเท่าเกิดเผยนะคะว่าก่อนเกิดเหตุนั้นเป็นเวลาก่อนเวลางานพนักงานเข้าไปเปิดสวิตช์ไฟแต่ว่าไฟไม่ติดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีประกายไฟที่ปลั๊กไฟแทนจากนั้นมีเสียงปะทุขึ้นนะคะที่โกดังเก็บสินค้าเพลิงโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงจึงรีบแจ้งไปทางอบต.หนองชุมพลเหนือเพื่อให้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาระงับเหตุส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้น่าจะเกิดมาจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะแต่มูลค่าความเสียหายนั้นยังคงต้องประเมินต่อไปอย่างไรก็ตามนะคะไฟที่โหมไหม้อย่างรุนแรงนี้ทำให้โกดังนั้นพังถล่มลงมาค่ะแต่ว่าก็ยังเคราะห์ดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ